เห็นรถสีเหลืองไหม
เห็นไหม
มางานก็น่ะ
คืออะไรจะบอกอากาศเลยเด้อบอกอากาศเลยเด้อ
พื้นรถสวยเนาะ
ฮะ วันนี้ก็พี่ดิวก็จะมาขึ้นโตเกียวมิวสิกวันนี้มีสองงานแล้วเหรอเนี่ยไปสองงานแล้วเหรอ
ใช่ ไปส่องงานมางานน้องชายครับ วันนี้นะครับอยู่ที่โตเกียวมิวสิกแล้วนะครับทุกคน
วันนี้คือไม่อยากพูดอะไรก็ให้แค่กำลังใจเข้าใจทุกอย่างในความตั้งใจพี่ดิวก็ใครพูดอะไรก็ช่างเขาแต่เอฟ
ไม่ ปล่อย
ซี เขาจะเห็นเอง
move on พี่ดิว ให้ให้เวลาพิสูจน์
อะไรก็ช่าง คนดูเขามีตาและสมองเขาจะมองออกเองเพราะแล้วของจริงของปลอม เอฟ ซี พิจารณาเองไม่มีใครไม่มีใครไม่มีใครตัดสินได้นอกจาก
น้องฮะ
เอฟ ซี
น้องให้กำลังใจน้องน้องชายนะ โอ้ยขอบคุณหลาย
ไปเบิ้งอยู่ไข่ดังเบิ้งอยู่
ไอ้กับแบบว่า หลายอย่างในใจ แต่ว่าไอ้กับว่าเคยพ่อแบบว่ารู้สึก
ก็ บุญใหญ่เขาเห็นบุญใหญ่กันบอ มันจะมีม่านใหญ่มามาสูสีกันนี้ เหมือนเราสร้างว่าสร้างวานี่ทำไมเขาไม่ให้สร้างคนเดียวเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นบุญใหญ่ คนเราจะทำดีมันต้องมีมารมาขวางบ้าง การสร้างบุญเขาต้องมวนอย่างเดียว
โตเกียวมิวสิกกลุ่มปิดนะครับสองทุ่มนะครับ เจอกัน
วันนี้ทำอะไรร้องเพลงอะไรหรือว่าเป็น
ต้องรอชมต้องรอติดตาม ต้อง
บอกแล้วว่า เอฟ ซี กับเสื้อไผ่เพราะว่าเพิ่งบอกกันเมื่อเช้านี่
แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทั้งแฟนคลับน้องบิ๊กคุยานเป็นไรแฟนคลับน้องน้องพี่ดิวนะครับ แล้วก็ทุกคนที่ติดตามพี่ดิวมานะครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วก็ให้คนดูทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ตัดสินเองเพราะว่าพี่ดิวก็ไม่สามารถบังคับจิตใจใครได้ อย่างน้อยๆก็ขอให้เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ตัดสินในแบบของฉบับตัวเอง
ก็
เลย
ไม่มีใครปกป้องตัวเราได้นอกจาก
ใช่ใช่
ความดีของเรา ความสื่อสารของเขาคือปกป้องตัวเขาเอง แต่ ปล่อยผ่านผู้บอลจ้าเพราะมือแรง
ไม่ไม่เอาเอาพี่พี่มาหาไม่กลัวดราม่าหรอ
กลัวทำไมเพราะนี่ก็ดราม่าอยู่ทุกวันอยู่แล้ว
<laughs>
ฉันบ่ยานเพราะว่าฉันคล้องปีดราม่าสู้มืออยู่แล้วแหม คลองมาตั้งแต่ต้นปีทุกวันนี้ก็ยังอยู่อยู่เพราะแล้ว สามวันมานี้ธีรพัฒน์คลองฟีด งงมาก
วันนี้นะครับ ขอเป็นโตเกียวคองฟีด ให้โตเกียว
งดดราม่าเด้อเรามาเจอกันเราไม่ได้เอาเรื่องดราม่ามาคุยกันเรามาเจอกันเรามาให้กำลังใจกันดีกว่า
ใช่ คือพอมีเรื่องก็แบบโทรหาบิ๊กเลยว่าเออบิ๊กพี่ไปขอนแก่นนะบิ๊กก็บอกเจอกัน
แต่เราโทรหากันตั้งแต่เกาหลีแล้วก่อนเกิดเรื่อง
โทรหาโทรหาตั้งแต่อยู่เกาหลีตอนเกิดเรื่องแล้ว ทุกคนก็แบบว่าเออเดี๋ยวพี่ไปหาแล้วกัน
ใช่
วันนี้แบบมา fulfill เพราะว่า สามสี่วันขึ้น feed แล้วก็แบบ มันก็หลายเรื่องครับ แต่ถ้าทำอะไรผิดพลาดไปก็ขอโทษ เอฟ ซี นะ ขอโทษนะครับ
ดีแล้วดีอีก
<laughs> ไปไปไปฮะไป
ไปดูอาหาร กินข้าวบอกินข้าวบอ
กินมาแล้วก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ย